มาค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าตามเทคนิคของช่างแต่งหน้าระดับประเทศกันนะคะ เรียบเนียนเป๊ะที่สุดเลยค่ะ คือวันก่อนนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะคะ คุณจูนเนี่ยก็มาแชร์เทคนิคการแต่งหน้า แล้วหวานก็รู้สึกอุ๊ยชอบจังเลย ก็เลยทำตามค่ะ หลักการง่าย ๆนะคะ นั่นก็คือการใช้ฟองน้ำชุบน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นฟองน้ำของน้องจูนนะคะ อันนี้เราชุบน้ำแล้ว อันนี้ยังไม่ชุบน้ำดูสิขนาดแตกต่างกันมาก อันนี้เราจะใช้รองพื้นของ Tom Ford รุ่นใหม่นะคะ ดีมากๆ บางเบาปกปิดแล้วก็ผิวสวยแบบแพงมากเลยทุกคน คือค่อยๆ tap ไปแบบนี้นะคะ จูนบอกว่าห้ามปาดเลย คือเจ้าฟองน้ำของน้องจูนอันเนี้ยเขาทำมาเพื่อออกแบบมาตรงนี้ก็ได้ หรือหน้าแก้มแบบนี้ก็ได้คือเข้าได้หมด เธอดูผิวสิ glow มากสวยมาก คือจะบอกว่าเนื้อสัมผัสของฟองน้ำน้องจูนคือดีมาก นุ่มสุดๆเลยค่ะ และอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่เราทำกันมานานแล้วนั่นก็คือการใช้ฟองน้ำตบแห้งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นของน้องจูนเหมือนกัน รู้สึกจะเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ทำขายเลยนะ ก็คือใช้ด้านเนี้ยค่ะ ทั้งหมดทำแบบนี้ เขาบอกว่าเป็นการตึบตึบเพื่อเป็นการอัดลมเข้าไปบนหน้าเรา เพื่อทำให้มันทุกอย่างเนี่ย มันแนบแน่นเข้าไปอีก ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ สวยมากแล้วเราก็แต่งหน้าอย่างอื่นตามขั้นตอนของเราได้เลย แค่นี้ผิวก็เลิศแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการแต่งหน้าที่ทำให้ผิวนวลเนียนกริบ ติดทนสวยทั้งวันไม่ยากเลยค่ะ ตบเปียกแล้วก็ตบแห้งสองอย่างนี้จะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นมากๆ ลองทำตามกันดูนะคะ รับรองว่าสวยกิ๊กแน่นอนค่ะ